นี่แหละ จะได้หลายอยู่ได้พี่น้องจ้า เบิ่ง มาหาปลาข่อนพี่น้องนะ ได้หลายอยู่เด้อ ปลาข่อนปลาข่อน อืมเห็นบ่ล่ะ <laughs> แต่น้ำใส่พี่น้อง อืม โอ้น้ำใส่หลายผุดขานะ ปลาข่อนปลาข่อน โอ้โอ้โอ้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ยายปริก มาหาปลาข่อนพี่น้อง บ่แม่นมาหาดอกสิมาเอาคาจ้ะมาเอาคาพอดีว่ามาเจอ ไอ้นกกำลังสิกินป่า นกเขากำลัง ปลาเข็งปลาหมอปลาหมอ ก็เลยสิเอาไปไปเอาไป เอาไปลงสาพี่น้อง พามาชมวิถีอีสานบ้านยายปริกจ้าสวัสดีนะคะทุกคนวิถีอีสานบ้านยายปริกวันนี้ จะพา จะพามาเอาคามานะพี่น้องแล้วพอดีมาเจอ มาเจอนกนกเขาถ่ายอยู่นะ นกกระถาจอบลักปลาข่อยพี่น้อง <laughs> นกกระถาจอบลักปลาข่อยนกกระยางขาวเลยเต็มอยู่ เขาถามาจอบมากินปลาเลยบอกแล้วสิเอาก้อนเขาสันได้ยัง แต่ว่าบ่ได้ได้ปลาก่อนดอกปีนี้มีแต่นกกินก่อน ว่ามันนี่ยายปริก มานาพอดีมาก่อน ได้ยินเสียงปลาจำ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 อยู่ นกกระเต็มเป็นพืชไปหมดได้พี่น้องนั่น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 มาเลย นั่นนั่นนั่นละตัวกินปลาเลยพวกเรามาเลยมาเลย ตัวกินปลา โอ้ย บินเฉียวไปโฉบมาเลย ก็ถามว่า มาปลาตรงนี้แหละ เลยมาเอาก้อนเพิ่น ไปมาเอาก้อน ก้อนนก <laughs> กับนี้อยู่เด้ยังอยู่เด้แต่ยังเอาบ่ทันหมดอยู่ หาปลาก่อนพี่น้อง เอาปลาไปปล่อยสาจ้าเสร็จที่ตนปลาบ่แม่นหยังดอกพี่น้องน้ำเขาจะบก น้ำเขาบกเลยจังซี่นี่เอากับนี้นี่มาปลาเอาไปปลาหมอหน่อยปลาหมอหน่อย ตัวน้อยๆล่ะเสียไปไปปล่อยสาพี่น้องละ จะไปปล่อยสา นี่อยู่เด้ คอใหญ่ยังตัวหนึ่งไหมพี่น้องอยู่นี่นี่ล่ะเราขอยังบ่ทันหาเพิ่นบ่ทันเห็นอยู่ คอใหญ่ ได้แต่ปลากระเดือดหน่อย นี่บินวัดไปวัดมาอยู่นี่ ปลาคอ ปลาคอใหญ่ได้ตัวหนึ่ง อยู่นี่ล่ะหาคนบ่ทันเห็น นี่จะปลากระเดือด เออมันละเข้ามาละบ่เอ้าตกลงอีกแล้วอ่า สิบ่ได้บ่อยากไปน้ำข่อยบ่เดี๋ยวมาไว้นี่ นกก็มากินเบิดเด้อสิบอกเจ้าเด้อเอาเสียจะไปปล่อยเด้อนี่ฮู้บ่ อืม ปลาคอหน่อย เอาเสียจะไปปล่อยเด้อเจ้าฮู้บ่ เอาเสียจะไปปล่อยเด้อนี่ ไปปล่อยในสา อืมมา ได้ทีละโตสองโตนะ ได้หลายอยู่มันเหมือนว่าปลาคอน น้ำเขาขุ่นเนาะเดี๋ยวมาเห็นตัวปลา เดี๋ยวก็แล้วแล้วปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งอยู่นี่เอามาทั้งใดนี่บัวบัวเออก็ลีดีดี มันได้ก็เสียเขาใด มันอยู่วางใดก็บ่จัก ก็ลีดีค่ะ หากำหากำสิโอ้นี่ดินี่ดิโอ้ปลาเข็งปลาเข็ง พี่น้องโอ้โอ้โอ้อยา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  อยาอยาเออเอออย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นไหมล่ะอืม ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็งนี่ปลา ปลากระเดิดปลากระเดิดพี่น้องโอ้ไปเอาลงอีกแล้ว โอ้ย แต่บ่ได้เป็นแล้วนะสิมาบุ้ยมันมีหลายตัวแต่พี่น้อง เออบุ้ยเงียง เงียงเขาปลาเข็งปลาปลาเข็งอีกแล้ว ไอ้ทีละตัว พองุ้มมือเดียวเนาะที่จริงเขาต้องงุ้มสองมือได้พี่น้อง มือหนึ่งขดราคาโทรศัพท์ ได้เออนั่นถือถือเงียงปลาอีกแล้วเงียงปลาเข็งอีกแล้วข่อย เอาเสียจะไปปล่อยเจ้าจะจับยากหลายไหมล่ะปล่อยสาข่อยพุ่นเด้ มาไว้นี่เดี๋ยวนกก็จะมากินเจ้าบดเด้นี่หูบ่ ปลากระเดิดปลากระเดิด เดี๋ยว ก็แล้วแต่เจ้าเด้อเจ้าบ่อยากให้ข่อยจับใด เจ้าอยากดิ้นเนาะ ก็ซอยเจ้าได้ซ้ำนี้เด้อยืดชีวิตเจ้าไปต่อไปได้อีกอยู่เด้ให้เจ้าได้ใหญ่ เจ้าอยู่นี่เจ้าก็บ่ได้ใหญ่เด้ เดี๋ยวนกก็มากินเจ้าเบิดเด้นี่เจ้าหูไหม เจ้าอยู่นี่เจ้าก็บ่ได้ใหญ่นะ ปลากระเดิดหน่อย โอ้อันซอไอ้เงินแต่ว่าปลาคอก็คือบ่เห็นนี่นะ ไปอยู่วางไหน ไปอยู่วางไหนปลาคอ เอ้าปลากระเดิดหน่อยนี่ก็จับยากยาก โอ้นี่ปลานี่ปลานี่ โอ้หมดดินพร้อมเลยพี่น้อง อือปลาเข็ง ปลาหมอปลาหมอ เมื่อแต่ว่าปลาคอตัวหนึ่งก็เห็นไหม ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้องมันตัวหน่อยตัวแบบปนอิ่มไหม ปลาคอตัวนั้น แบบปนอิ่มเลย ว่าอันนี้ก็ดิ้นดีดีได้ปลากระเดิดหน่อยสมซื้อ แบบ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 ปลากระเดิด อู้ปลาเข็งนี่ ปักมือขอสองเทียละ มันก็อยู่ใส่นมปลาคอตัวนี้ไหม น้ำคากันเลย ลิ้นป่า หุ่นเห็นปลาคอปลาคอ เห็นแล้วเห็นแล้ว มันอยู่นี่จังเอาหยาค่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดไปพี่ซ้ำว้ายไปมองน้ำลึกๆก็กระบ่ได้แล้ว ก็บ่ได้เจ้าแล้ว เดี๋ยวแต่เจ้าเด้อ ข่อยสิมาซอยชีวิตเจ้าเด้อ เจ้าบ่อยากให้ข่อยซอยก็แล้วแต่นะ เจ้าโดดไปน้ำหมองหลายๆข่อยก็เอาเจ้าบ่ได้ เอาลงไป เดี๋ยวจะไปปล่อยได้ไหมไปแต่ทุกคนปลาที่ยายมีใจมา นี่แหละ จะเอามาปล่อยจ้ะมา เอามาปล่อยสระ สระเจ้าของ โอ้ น้ำเย็นคัก ก่อนจะปล่อยปลา น้ำเย็นพี่น้อง ต้องเอาน้ำใส่ให้เขาลึงน้ำก่อนนะจ๊ะ เพราะน้ำคนละแต่ละที่มันบ่คือกันให้เขาปรับ ปรับสมดุลเขาก่อนเขาสิบ่นอกน้ำว่าซั่น ถึงจะเอามาจากที่ใกล้ๆกันก็ซ่างเขาก็ต้องให้เขาปรับโตก่อน เนี่ยทุกคน ปลาที่ได้ เอาตัวนี้บ่แม่น เห็นไหม ปลา นี่แหละ ปลาที่ ได้มาเมื่อกี้ เห็นไหมเขามาโดนน้ำเย็นๆเห็นไหม น้ำน้ำสระเขาเย็นได้พี่น้อง ต้องให้เขาปรับ ปรับอันนี้เขาก่อน เดี๋ยวเราค่อยปล่อย น้ำเขาเย็น น้ำในสระ เย็นมากเลย ต้องตบพ่อบ้านคอยก็เอาขึ้นแล้วกันเหลือทำนี่แหละว่าสิมาเอาขึ้นซอยกันรู้สึกอะบ่ได้มาซอยเพิ่น แล้วเอาขึ้นผู้เดียวตอนยังเหลืออยู่ แล้วแถวนั้นมันตื่นพี่น้อง ต้องเอาเอาหญ้าขึ้นเนาะ ให้เขาวันนี้น้ำแล้ว ให้เขาวันนี้น้ำแล้วก็ปล่อยลงสระแล้ว ปล่อยปล่อย ปล่อยให้เขาปล่อยเขาอันนี้ปล่อยเขาลอยออกเองนะจ๊ะนี่แหละ อันบอกว่าวิธีปล่อยปลาลงสระ ก็ต้องแบบนี้แหละ ให้เขาออกมาเองเห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเอง เดี๋ยวตัวไหนจะออกก่อนเพื่อนมึงนะ เดี๋ยว ปล่อยลงสระเขาเองนะตัวไหนจะออกก่อนนี่นี่ นี่ตัวนี้ออกไปก่อนไป โอ้นี่มันก็ตื่นก็ตื่นสาพี่น้องละนี่ยังไหวอยู่นะ <laughs> เออก็ตื่นน้ำมาเห็นไหมออกมาแล้วเห็นไหม เนี่ยบอกแล้วให้คอยจับเจ้า ให้คอยจับเจ้าคอยบอกแล้วว่าให้คอยจับนี่ เห็นบอกออกมาเจ้าก็เลยมาท่องโลกกว้างเห็นไหมเห็นไหม คุณได้มาท่องโลกกว้างนะเนี่ยพวกนี้ออกโอ้ออกอะไรอะ เอ้าน้ำคุณซ้ำ มองไม่เห็นตัวปลาแหละ เห็นไหม ค่อยๆออกทีละตัว มาออกมานี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องละ ปลาคอตัวใหญ่นี่เขาสิออกปะ ออกมาแล้วโอ้น่าน่าละในท้องโลกกว้างแล้วไป อ้วนไปแล้ว อ้วนไปแล้วไปแล้วพี่น้องละ โอ้ มีแห้งบ่บานมีแห้งแล้ว มีแห้งบ่เจ้าบาน อ้วนไปแล้วในท้องโลกกว้างในตัวหนึ่งไปอีกแล้วนะ โอ้ตัวนี้ลงเลิกค่ะ พวกเด็กน้อยเด็กน้อยพี่น้องเด็กน้อยเด็กน้อยกำลังไป เอ ไปแล้วไปแล้ว มาปล่อยปลาจ้ะ เอาปลาเอาปลาจากทุ่งนามาปล่อยสระเฮาเอาไปจะเลี้ยงไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง นี่แหละวิถีอีสานบ้านยายปริก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ